ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกมเกมหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเกม Set A Watch ตัวนี้เป็นตัว Deluxe Edition นะครับ นี่ครับเกม Set A Watch ก็เป็นเกมแนว RPG การ์ดเกมนะฮะ ซึ่งก็เหมาะสำหรับ อายุ 10 ขวบขึ้นไปนะเล่นได้ 1-4 คน ตัวเกมก็ใช้เวลาเล่นประมาณ 60 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวการ์ดเกมที่อยู่ด้านในกล่องครับ แล้วก็มีตัว รูปของตัวละครที่เราสามารถเล่นได้ฮะนี่เป็นตัวอย่าง ส่วนด้านท้ายด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องย่อ ของเกมนะครับ เรื่องย่อของมันก็คือ มีศัตรูที่ชั่วร้ายนะ พยายามที่จะปลุกจอมปีศาจ ขึ้นมา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้ง 4 คนเนี่ย เลยต้องเดินทางไปตามแผนที่ต่างๆ เพื่อที่จะหยุดแผนการ ชั่วร้ายของพวกปีศาจนะครับนั่นก็คือในเกม Set A Watch เนี่ยจะเป็นเกมที่ร่วมมือกันเล่น 1-4 คน โดยเราต้องเดินทางไปตามแผนที่ทั้งหมด 9 แผนที่นะเพื่อป้องกัน ไม่ให้พวกปีศาจเนี่ย สามารถปลดผนึกจอมปีศาจขึ้นมาได้ โดยแต่ละรอบเราก็จะ ได้ไปเยือนสถานที่ใหม่ๆ แล้ว จากนั้นก็เลือก 1 ตัวละครเนี่ยเพื่อตั้งแคมป์แล้วก็ทำ action ในแคมป์นะเพื่อสนับสนุนตัวละครที่เหลือ โดยตัวละครที่เหลืออีก 3 ตัวเนี่ยก็จะออกไปสู้กับพวกศัตรูที่ดาหน้าเข้ามา ซึ่งเกมนี้ก็จะใช้ลูกเต๋า ในการทอยเพื่อเป็นแต้มในการต่อสู้ แล้วก็ใช้ ability ของแต่ละตัวเป็นหลัก นะครับ เพราะงั้นก็เกมนี้ก็แต่ละรอบก็ต้องแก้ปัญหาว่าเราจะกำจัดศัตรูอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูข้างในกันดีกว่าครับ ครับก็ ตัวกล่องเกมเนี่ยมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับ เป็นแม่เหล็กแล้วเปิดออกมาก็จะเป็นตัวแผนที่บอร์ดเกมนะฮะ ไว้ใช้สำหรับเล่นนะตัวปกมัน อันนี้ก็มีเป็นคู่มือ ก็จะมีบอก game summary วิธี setup นี่คือหน้าตาของ บอร์ด setup ที่เราจะจัดวางนะครับ ก็จะมี gameplay บอกวิธีเล่น ตัวอย่างวิธีเล่นแล้วก็นี่คือ หน้าของตัวละคร แบบ glossary แล้วก็ แต่ละรอบฮะ เอาละเรามาดูในกล่องกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นการ์ดของ Unhollow Unhollow นี่ก็คล้ายกับเป็นบอส ในเกม ส่วนไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น ซองของการ์ด monster ทั่วไปครับ ที่เราจะได้สู้ อันนี้เป็น ability ของตัวละคร อันนี้ก็เป็น ชุด map ของตัวละครนะครับ นี่เป็นโทเค็นนะ ก็มีโทเค็นที่เป็น เต็นท์แล้วก็ โทเค็นลูกไฟ ลูกเต๋าครับก็มีอยู่2แบบนะ เป็นแบบลูกเต๋า6หน้า อีกอันนึงก็จะเป็น ลูกเต๋า8หน้านะครับ เนี่ย อาจจะมาวางตรงนี้กัน ส่วนอันนี้ นี่ก็เป็น ตัวละครนะบอร์ดตัวละครที่เรา สามารถเลือกเล่นได้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ เราก็มาดู อุปกรณ์ในกล่องกันนะครับ โดยเกมนี้เราจะใช้กล่องมันเนี่ยเป็นบอร์ดเกมเล่นนะ มันก็จะมี ตัวของกองไฟนะครับ ตัวที่วาง map แผนที่ action ต่างๆนะครับ ตามนี้นะครับ มา token ที่มันให้มา อันนี้เป็น camp token นะครับ ไว้สำหรับตัวละครเรา มาพักแคมป์ก็จะเป็นสัญลักษณ์ติดไว้บอก โดยเกมหนึ่งเนี่ยตัวละครสามารถพักได้ไม่เกิน2ครั้งนะครับ ก็จะมีบอก1กับ2เห็นไหม สำหรับ4ตัวละคร อีกอันนึงเป็นไฟโทเค็นนะครับ โดยเกมนี้มันจะมีเป็นบอกระดับของกองไฟที่เราตั้งแคมป์ ก็คือถ้าเกิดกองไฟเนี่ยมัน0เนี่ย เราก็จะแพ้เกมทันที แต่ละอันก็จะมีบอกเป็นระดับ นะครับ ก็ทำมาสวยอยู่ นะครับ กองไฟแต่ละมันก็จะบอกว่าเราจะสามารถเปิดเผย monster ได้ กี่ตำแหน่งนะครับ อย่างไฟเบาก็ได้ตำแหน่งเดียว ไฟกลางก็ได้2ตัว ไฟสูง ก็ได้3ตัวครับ ต่อไปนี่เป็นการ์ดตัวละคร การ์ดตัวละครก็จะมีบอกอะไรบ้าง ก็จะมีบอก เต๋าของ ลูกเต๋าของตัวละครตัวนี้ที่ใช้อะอย่างที่ตัว Knight ก็จะเป็น เต๋า8หน้า พลังโจมตีก็จะสูงหน่อย ถึงเลขถึงหลัก8เลยอะ เราจะบอก การโจมตีนะมันก็จะมี โจมตีระยะประชิดกับโจมตีระยะไกลนะ ซึ่งมันก็ ไอ้ค่านี้มันก็จะ ทำให้เราสามารถตี monster ในตำแหน่งที่1หรือ2ได้ ถ้าโจมตีระยะประชิดเนี่ย เราก็ตีมันได้แค่ monster ที่อยู่ในตำแหน่งแรก แต่ถ้าระยะไกลก็ตีได้ทั้งตำแหน่งตัวแรกและตัวที่2ได้เลยนะ ตัวนี้ก็เป็นช่องที่ไว้วาง ability card ส่วนอันนี้ก็เป็นช่อง ความสามารถที่เมื่อตอนอยู่ในแคมป์เนี่ยจะสนับสนุนทีมได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็น Knight Wizard Bard Rogue Warrior Beastmaster Ranger แล้ว Cleric ต่อไปนี้เป็น ability card ของแต่ละตัวนะครับ ก็แต่ละตัวก็จะมี 5 ability แต่ว่าในเกมก็ ใช้ได้แค่ 3 นะครับ นี่เป็นของตัว Ranger อันนี้ของ Cleric Wizard Knight Bard Rogue Beastmaster แล้วก็ Warrior ด้านหลังมันก็จะเป็น ภาพขาวดำนะครับ เพื่อให้รู้ว่า ตัวละครตัวนี้ใช้ ability นี้ไปแล้ว ไม่สามารถใช้ได้อีกครั้งอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ย ต่อไปเรามาดู monster กันบ้าง อย่าง monster เนี้ยมันจะแบ่งออกเป็น monster ที่เป็นบอสกับ monster ที่เป็น monster ทั่วไปฮะอันนี้เป็น monster ที่เป็นบอสหรือ Unhollow ตัวนี้ครับ ก็มันก็จะเก่งกว่าตัวทั่วไป มันก็จะบอกอะไรบ้าง อันนี้ก็บอกพลังชีวิตของมันนะ เราก็ใช้เป็น ตัว dice ตัวเนี้ยแทนพลังโจมตี อย่างนี้ 10 ใช่ไหมครับ เราก็ใช้ dice ที่โจมตี 8 กับอีกอันหนึ่ง 2 เราก็จะสามารถฆ่ามันได้ อะไรประมาณนี้ ก็นี่บอก พลังชีวิต แล้วเมื่อเราฆ่ามันไม่ได้เนี่ย มันก็จะโจมตี ไปที่ตัวละครนะทำให้ตัวละคร เสีย ability ที่ใช้ได้ไป 2 ถ้าตัวละครตัวนั้นน่ะ ability มัน ไม่สามารถใช้ได้เลย มันก็จะไม่สามารถต่อสู้ในรอบต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อของมัน ความสามารถของมันก็มีอะไรบ้าง อย่างตัวนี้ก็เมื่อเปิดเผยมันเนี่ย move ให้ move Minotaur เนี่ยไปตำแหน่งแรก แต่พอมันไปอยู่ตำแหน่งแรกเนี่ย Exhaust Adventure Card ก็คือ Exhaust Ability Card นั่นเอง แต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป นะ นี่เป็นบอสทั้งหมดนะครับ ส่วนไอ้ใบนี้ ก็คือชื่อใบ summon นี่ก็คือ ถ้าเราเปิดเจอการ์ดใบนี้ ก็ให้ summon เรียกตัวบอสออกมาสู้กับเราทันทีครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็นการ์ด monster ทั่วไปนะครับ ก็เหมือนกันมีพลังชีวิต พลังโจมตีของมัน ถ้าเกิดเราฆ่ามันไม่ได้นะ เราก็เสีย ability ไปหนึ่ง แล้วก็ความสามารถของมัน แล้วก็เผ่าพันธุ์ อันนี้ deck หนึ่งมันมีให้มา2ใบนะครับ แต่ละใบมันก็พลังชีวิต บางตัวก็พลังชีวิตเท่ากัน บางตัวก็ไม่เท่ากันนะครับ ให้มี2โคไล Zombie Host Wyvern Fey Skeleton Bear เนี่ยครับบางตัวก็ไม่มี ability Eagle Fellbeast Bandit Chest Vampire Graveshifter Fire Serpent Forest Giant Metal Golem Ember Drake Goblin Treant แล้วก็ Wolf ต่อไปมาดูแผนที่ การ์ด location นะ หรือก็คือการ์ดแผนที่นั่นเอง ไอ้การ์ดพวกนี้ก็คือจะเป็นเสมือนว่าเราเดินไปตามสถานที่ต่างๆ ก็จะมีบอกว่าสถานที่นั้นเนี่ย มีชื่ออะไรเนี่ยอย่างนี้ Ancient มีชื่ออะไรบ้าง monster ที่เจอ แล้วก็ เมื่อเปิดเจอไปสถานที่เนี้ยกองฟืนจะลบไป3แล้วก็มีบอกเงื่อนไขในของแต่ละแผนที่ ให้ดู นี่ก็เป็นแผนที่ที่เป็นตั้งแคมป์นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นรูปปราสาทก็จะเป็น Final Location ก็คือแผนที่สุดท้ายนั่นเองครับ มีอยู่3ใบ ด้านหลังการ์ด character นี่ ก็จะบอก action ที่จะเล่นนะครับ ก็อย่างเช่น อันดับแรกก็คือให้เปิดสถานที่ต่อไป ทอยเต๋า เลือกตัวละครที่จะมาอยู่แคมป์ จากนั้นก็ เมื่อตัวละครที่มันอยู่แคมป์เนี่ยมันก็จะนอนพักผ่อนทำให้การ์ด ability มันสามารถกลับมาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ take camp action ก็จะมีให้เลือก ตัดฟืน ออกลาดตระเวน เช็ค map heal ติดตั้ง ก็จะมีเงื่อนไขก็จะบอกว่าแต่ละอย่างเป็นอะไรยังไง มี rune อันนี้ก็คือต้องทอยเต๋าให้ได้ double ก็จะมี seal Vanquish Bolter Watch Face อ่ะ monster โผล่มาแล้ว เอ็นเรา monster ที่เราฆ่ามันไม่ได้มันก็จะ กลับเข้าไปรวมในกอง host ครับ ซึ่งในแผนที่สุดท้ายมันก็จะมาสู้กับเราทั้งหมดเลยไอ้พวกที่รอดจากเราไป คร่าวๆของในกล่องก็มีประมาณนี้นะครับ